ที่เนี่ยครับรถเยอะมากเลยครับผม มีทุกแบบทุกแนวใครไม่เคยเห็นรุ่นไหนมาที่นี่ครับไม่ผิดหวังเห็นแน่นอนนะ
เดี๋ยวนี้ฮอนด้าทุกรุ่นเปลี่ยนโฉมใหม่แล้ว
K1E อะไรไม่รู้ครับไม่เคยเห็นเหมือนกันครับเพิ่งเคยเห็นที่นี่เหมือนกัน ส่วนผู้ก่อตั้งยามาฮ่านะครับผมพี่แบงค์วงแคสเอาอีกแล้วไร้สาระอีกแล้วแหม่ผมว่าสายคลาสสิกน่าจะคงชอบนะครับผม น่าจะชอบเลยแหละที่ผมเหลือบเห็นครับพี่ทัศน์ครับผมทัศน์ Street Thunder นะครับผม เรียบร้อยครับทุกคนพอดีพี่เจ้าหน้าที่ทางพิพิธภัณฑ์ใจดีพา ผมไปดูด้านหลังนะครับผมจะมี rare item จอดอยู่เหลืออยู่อีกเพียบเลยนะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขณะนี้ผมกำลังมุ่งหน้าเพื่อพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์รถจักรยานยนต์โล้วเฮงหมง เป็นพิพิธภัณฑ์รถจักรยานยนต์ เพียงแห่งเดียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น หาคำตอบได้ในคลิปนี้เลยครับ Let's go!
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนสู่ช่อง Lopburi Cagiva Rider นะครับผมขณะนี้ผมอยู่แถวย่านท่าเรือพระแท่นนะครับผม จะพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์รถแม่ตลกอีกแล้วพิพิธภัณฑ์รถนะครับโล้วเฮงหมงนะครับผมออกเสียงผิดทุยกราบขอประทานอภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับผมว่าที่ทางพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีรถรุ่นอะไรบ้างที่ว่าเราไม่เคยเห็นหรือว่า หลายคนอยากรู้อยากทราบนะครับผมหรือว่าท่านที่ยังไม่เคยมานะครับผมเอาเป็นว่าไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนพาไป ชมรถเก่าสมัยยุค 90 กันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรไปกันครับ เข้าชมพิพิธภัณฑ์นะครับเพื่อนๆทุกคนท่านละ 50 บาทนะครับทางพิพิธภัณฑ์เปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศของทางร้านนะครับผมสมัยตั้งแต่ก่อตั้ง ยันถึงปัจจุบันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบรรดา แก๊งทั้งหลายแหละนะครับผม ที่เคยมาเที่ยวเยี่ยมชมทางด้านพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับผม ไหนๆผมมาถึงนี่แหละจะพลาดได้ไง ดีนะครับเพื่อนๆผมติดสติกเกอร์กลุ่มครับที่ว่า 115125R มาพอดีนะครับผมเดี๋ยวผมเป็นตัวแทนทุกคนในกลุ่มไปติดที่บอร์ดนะครับ เรียบร้อยครับทุกคนสวยงามตามท้องเรื่อง ที่เนี่ยครับรถเยอะมากเลยครับผมเดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะตามใจผมเองครับผมจะเลือกดูในรถที่ผมชอบนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบรถรุ่นไหนกันบ้างนะครับผม มีทุกแบบทุกแนวทุกหมดเลยครับผมใครไม่เคยเห็นรุ่นไหนมาที่นี่ครับไม่ผิดหวังเห็นแน่นอนนะครับผมว่ามีรถอะไรบ้างบางคนก็เกิดไม่ทันหรือบางคนเกิดทันแต่ว่าขายช่างกิโลที่หมดแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าอันดับแรกผมเจอเป้าหมายแล้ว RR 120นะครับผม ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะ ไม่เคยเห็นนะครับผมส่วนใหญ่น่าจะเห็นเป็น ZR นะครับผม หลายคนก็จะงงว่า RR คืออะไรวะอะไรประมาณนี้นะครับผม รถปี 90 นะครับ เดี๋ยวดูเป้าหมายต่อไป ผมจะเจอตัวนี้ Honda Nova Dash SP1 นะครับผมฉลองครบรอบ1 ล้านคันนะครับผมถ้าจำไม่ผิด นี่ครับ SP1 ตัวนูนๆเนี่ยครับผมเพื่อนๆทุกคน แต่จริงๆอ่ะตัวเมื่อกี้มันต้องมีล้อแม็กสีทองนะครับผมแสดงว่าเจ้าของเก่าน่าจะเอาไปพ่นสีแล้วเป็นสีขาวและที่ขาดไม่ได้แล้วนะครับผมที่ผมเหลือบเห็นครับพี่ทัศน์ครับผมทัศน์ Street Thunder นะครับผม รถปี 2000 นะครับผมทำออกมานะครับผมขายไม่ค่อยได้ครับผม มีน้อยมากครับในตลาด นานๆผมจะเห็นสักทีหนึ่ง เนี่ยครับเพื่อนๆ ผมถามทางร้านนะครับเขาบอกไม่ขายครับให้เท่าไหร่ก็ไม่ขาย แนวต่อไปนะครับผมเห็นแล้ว ผมว่าสายคลาสสิกน่าจะคงชอบนะครับผม น่าจะชอบเลยแหละ ผมอาจจะมีความรู้เรื่องรถคลาสสิกไม่มากนะครับผมเพราะว่าเกิดไม่ทันนะครับผมเด็กปี 2000 นะครับผม <laughs> ไม่ใช่ครับยุค 90 นะครับผมนี่ครับเพื่อนๆทุกคนรถรุ่นซูซูกิ อะไรวะเนี่ยซูซูกิ M10 80 cc ครับเพื่อนๆ แปลกไม่เคยเห็นเหมือนกัน ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับผมซูซูกิเหมือนกันนะครับผม ไม่แน่ใจว่า A100 หรือเปล่านะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านใดทราบ รบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับผมอุ้ยตัวนี้2ท่อครับ สูบเดียว2ท่อนะครับผม ปกติผมเคยเห็นแต่2สูบ2ท่อครับผมแต่นี่สูบเดียว2ท่อแปลกแปลกดีเหมือนกันเนี่ยครับเพื่อนๆทุกคนหา A100 เจอ A80 ครับผมเป็นยังไงวะ A80 โอ้ย เรามาดูคันนี้กันบ้างดีกว่าครับผม Honda C 200นะครับ เนี่ยครับโช้คตั้งแต่สมัยไม่ใช่แบบ telescopic ครับเป็นแบบตะเกียบขาไก่ นะครับผมเครื่องคล้ายๆ Honda Dream แล้วตัวนี้แหละครับ Honda CD 125หน้าตาเป็นยังไงเอ่ย โอ้ยยาสองท่ออีกแล้วครับเพื่อนๆทุกคน อันนี้ผมว่าน่าจะสองสูบนะครับ ผมเห็นเหมือนตัวตั้งวาล์วนะครับผมสองอัน ไม่ต้องกลัวครับเพื่อนๆงานแลครับไฟท้ายไฟเลี้ยวว่าคันนี้เพื่อนๆหลายคนคงชอบนะครับผม Honda Charlie ครับผม รถเล็กจุ๋มจิ๋มน่ารักนะครับผม
Wow.
หาซื้อได้นะครับแต่ที่ไหนไม่รู้ เนี่ยครับเพื่อนๆดูมาครบทุกรุ่นแล้วนะครับผม ผมไม่รู้จะรีวิวคันไหนนะครับมันเยอะมากแล้วครับผมต้องใช้เวลารีวิวเป็นวันๆเลยนะครับผม คันไหนก็โดนนะครับผมว่าผมจะขอแบ่งทางพิพิธภัณฑ์ซื้อกลับไปบ้านสักคันสองคันนะครับผมเผื่อทางพิพิธภัณฑ์จะเมตตานะครับผม มาดูทางสายวิบากกันบ้างกันครับเพื่อนๆที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่คือคาวาซากิ รุ่น อีหยังว่า K1 K1E นะครับผม K1E โอ้ K1E อะไรไม่รู้ครับไม่เคยเห็นเหมือนกันครับเพิ่งเคยเห็นที่นี่เหมือนกัน ส่วนคันนี้นะครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะคุ้นๆกันอยู่บ้าง MTX นะครับผม MTX ตัวเป็นๆนะครับ สีแดงสดมากนะครับคล้ายก็จะเป็นรถป้ายแดง ละมั้งนะครับผม โอ้แม่เจ้า แล้วคันนี้ล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่ครับ ถ่ายคู่เลยครับเพื่อนๆข้างๆซ้ายมือผมดีทีนะครับผมคันนี้ก็ยามาฮ่าครับแต่รุ่น Enduro เครื่องหม้อน้ำครับคีบเฉียงครับ มีกุญแจคาไว้ด้วยถ้าลักขี่กลับเนี่ยเขาจะโกรธไหมเนี่ยสงสัยเหมือนกัน
พิพิธภัณฑ์รถจักรยานยนต์โล้วเฮงหมง ความเป็นมา จากที่โล้วเฮงหมงเป็น ผู้แทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์มายาวนานกว่า 50 ปีทำให้มีรถเก่าสะสมอยู่มาก ซึ่งรถรุ่นเก่าๆเหล่านั้นไม่สามารถขายได้ เนื่องจากลูกค้าต้องการรถรุ่นใหม่ๆ ดังนั้นจึงได้ เก็บไว้ในโกดังสะสมมาอย่างยาวนาน จนปัจจุบันตลาดเริ่มเปลี่ยนลูกค้าที่เริ่มมีความนิยมเอารถรุ่นเก่าๆมาใช้และจำหน่าย เนื่องจากหาซื้อไม่ได้ในท้องตลาดจึงมีความคิดในการทำพิพิธภัณฑ์รถจักรยานยนต์โล้วเฮงหมง เพื่อให้เด็กรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมา ทั้งวิวัฒนาการของรถจักรยานยนต์จากรุ่นเก่าสู่รุ่นใหม่ จนถึงปัจจุบัน สำหรับผู้ที่ชื่นชอบและสนใจ รถจักรยานยนต์ รุ่นเก่า สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่ทางพิพิธภัณฑ์ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
ส่วนทางด้านนี้นะครับเพื่อนๆเป็นประวัติผู้ก่อตั้งรถจักรยานยนต์ซูซูกินะครับผม ชื่ออะไรเนี่ยมิชิโอะซูซูกินะครับผมก็จะบรรยายถึงในอดีตนะครับของซูซูกินะครับว่า เป็นไปเป็นมายังไงนะครับผมวันนี้นะครับหน้าตาของ มิสเตอร์มิชิโอะนะครับซูซูกิส่วนนี้ก็จะเป็นรถซูซูกิรุ่นแรกๆที่ทำการผลิตกันนะครับผมในยุคนู้นนะครับ วันทางด้านนี้นะครับเป็นของผู้ก่อตั้ง Honda นะครับผม ที่เพื่อนๆคงน่าจะทราบผมก็จะมี เป็นโบชัวนะครับในยุคนั้นนะครับผมตั้งแต่ปี 1958 ถึง 2013 นะครับผมก็จะเป็น รถรุ่นต่างๆนานานะครับก่อนที่จะมาถึงเวฟในปัจจุบันนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นรายการผลิตในสมัยตั้งแต่ปี 1946 นะครับ ส่วนนี้เป็นโฉมหน้าของคนในยุคนั้นนะครับผม ยุคสงครามโลกครั้งที่2นะครับผมขอโทษนะครับผมขากล้องไปโดนกับกระจกรถนะครับ ไม่ต้องตกใจครับเพื่อนๆ นี่ครับ บริษัทแรกชื่อไทไกเซกิชิเฮฟวี่อินดัสเทรียนนะครับผมนี่คือโฉมหน้านายโซอิจิโร่นะครับผมผู้ก่อตั้ง Honda นะครับ หล่อเหลา เอาการเลยทีเดียว อ่ะเหลืออีก2ยี่ห้อก็คือคาวาซากิกับยามาฮ่านะครับผมเดี๋ยวผมจะพาดูให้ครบหมดเลย ทั้ง4ยี่ห้อครับผมยกเว้นคาจิว่าครับ ผู้ก่อตั้งครับคาวาซากิหนุ่ยอัมพลไม่ใช่นะครับเพื่อนๆแหมผมก็เอาฮาอย่างเดียวเลยนะครับมาดูกันว่า เป็นยังไงบ้างแต่ไม่ใช่หนุ่ยอัมพลแน่นอน นี่ครับ คุณลุงท่านนี้ครับผมผู้ก่อตั้งคาวาซากินะครับผมนี่คือประวัติคาวาซากิ ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆนายโชซูเอ้ยไม่ดินายโชโซคาวาซากิหรือเปล่านะครับผม น่าจะใช่นะครับผม ถ้าผมอ่านผิดก็กราบขอประทานอภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ นี่ครับซูซูกิทำหมดครับผมอู่ต่อเรือ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทางด้านยานยนต์ อีหลายแหล่นะครับผมแล้วนี่คือหน้าตาโรงงานของคาวาซากิครับอยู่ที่เมืองโกเบ ส่วนผู้ก่อตั้งยามาฮ่านะครับผมพี่แบงค์วงแคสเอาอีกแล้วไร้สาระอีกแล้วแม่ ก็ไม่ใช่พี่แบงค์วงแคสอะไรนะครับผมพอดีป้ายชื่อผู้ก่อตั้งมันดันไปอยู่ตรงรูปของพี่แบงค์วงแคสนะครับผม นี่ครับคือโฉมหน้านะ บ้านเกิดของยามาฮ่านะครับผมตั้งแต่สมัยครั้งกนู้นนะครับนี่ครับเมืองฮามามัตสุนะครับผมจังหวัดชิซูโอ กะนะครับผม ส่วนนี้คือพันธสัญญาที่นายไคจิคาวาคามิ ได้เขียนไว้นะครับ อ่านว่า อะไรไม่รู้ครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดทราบก็อ่านและแปลผมฟังด้วยนิดนึงนะครับผม จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ส่วนทางพวกนี้ก็จะเป็นรายละเอียด ตั้งแต่สมัยเริ่มก่อตั้งนะครับผมมีอะไรเนี่ยเมืองนิวยอร์ก นะครับแล้วก็ โบชัวรถในรุ่นนั้นของยามาฮ่านะครับผม1955 ยามาฮ่า125 AY1 นะครับ เป็นรถจักรยานยนต์รุ่น นี้ครับรุ่นแรกของยามาฮ่า มากับช่อง Lopburi Cagiva Rider ไม่ต้องกลัวนะครับผมพาเที่ยวดูจนปลูกเลยครับปลูกแบบเพื่อนๆไม่ต้องมาดูก็ได้ครับผมทั่วเหมือนกันนะครับผมจะพยายามเก็บบรรยากาศทั้งหมด มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันน่าจะเป็นโซนที่4นะครับผมศูนย์สะสมโปสเตอร์รถจักรยานยนต์ผมว่าหลายท่านคงยังไม่ได้เคยขึ้นมาดูชั้น2นะครับผมส่วนมากทุกคนมาก็จะอยู่ด้านล่างกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆชมเอง ก็จะเป็นทางด้าน รูปรถนะครับผม ตามที่เพื่อนๆเคยเห็นในโชว์รูมที่ขายนะครับรูปใหญ่ๆที่ติดผนังนะครับผม ส่วนนี้ก็น่าจะก๊อปมาจากนิตยสารรถนะครับผมแล้วมาขยายใหญ่ให้เพื่อนๆดูกันนะครับติดที่บอร์ดทางด้าน พิพิธภัณฑ์สวัสดีพี่เต๋า ไม่ใช่ละมึง <laughs> ครับ ทุกคนเมื่อกี้ไร้สาระไปนิดนึงครับ นี่ครับก็จะเป็นรูป ตามโชว์รูมร้านนะครับที่เคยจำหน่ายรถรุ่นนั้นๆ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ในยุคที่ผ่านมา เนี่ยผมจะเดินทะลุมาทางด้านนี้มั่งดีกว่า ก็จะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆทุกคน นี่ครับนี่ก็รถในตำนานอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม FSX นะครับผม เยอะมากเลยครับ ผมกะด้วยสายตานะครับเพื่อนๆน่าจะมีเป็นร้อยรูปเลยแหละเท่าที่ผมเห็นนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น รุ่นรถรุ่นต่างๆของทางด้านคาวาซากิ ในยุค 90 นะครับผมก็จะเก็บบรรยากาศทั้งหมดมาฝากเพื่อนๆนะครับผมเผื่อท่านใดมีโอกาสผ่านมาทางย่าน ท่าเรือพระแท่นนะครับผม เรียนเชิญนะครับผม เดี๋ยวนี้ Honda ทุกรุ่นเปลี่ยนโฉมใหม่ แล้ว ครับเพื่อนๆทุกคน Honda เปลี่ยนโฉมเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับตามคลิปที่เพื่อนๆเห็นณขณะนี้ ใหม่มากเลยครับผม เวฟ125นะครับผม PCX ตัวใหม่ยังอายเลยครับ ไม่ใหม่ ไปกันต่อครับเพื่อนๆทุกคนพอดีพี่เจ้าหน้าที่ทางพิพิธภัณฑ์ใจดีพา ผมไปดูด้านหลังนะครับผมจะมี rare item จอดอยู่เหลืออยู่อีกเพียบเลยนะครับผมว่าหลายท่านคง ไม่น่าจะเคยได้เข้าไปดูด้านหลังนะครับ ขอบคุณครับ และแล้วเราก็ออกมาสู่ที่สว่างสักที <laughs> อันนี้พี่เอาเข้าไปข้างในเยอะเลยมั้งครับเนี่ย
ว่าไงคะ
รถพวก
เนี่ยมีเท่านี้ค่ะแล้วก็อยู่ด้านหลังทำไมจะพาไปรอบเลย
อ๋อ มีอีกเหรอครับข้างหลัง ผมเคยมาเมื่อสัก 4-5 ปีก่อนมั้งตอนที่ว่ามันยังไม่โควิดนะ
อ๋อ
ตอนรู้สึกว่าตอนทางที่ร้านพี่เพิ่งเปิดใหม่ๆ
อ๋อตอนนั้นยังไม่มี
ครับผม ใช่ใช่พี่ผมว่าผมดูอยู่แค่เนี้ยแล้วก็ เนี่ย
อ่ะอันนี้เอาลงไปหมดแล้ว
<laughs> ใช่ครับ เนี่ยครับผมดูอยู่แค่เนี้ย เดี๋ยวนี้พี่ยังหารถพวกนี้เข้าอยู่อีกป่ะครับเนี่ยหรือว่ามีเท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วครับเนี่ย
มีเท่าไหร่กับท่าน
เนี่ยครับเพื่อนๆรถที่อยู่ทางด้านหลังครับผม Honda Dream คุรุสภานะครับผมเนี่ยครับเพื่อนๆถ้าใครหา Honda Nova Dash นะครับผมมาติดต่อทางร้านได้เลยนะครับพี่เขาไม่ขายแน่นอนครับผมผมถามเขาแล้วครับ ขายไหมครับพี่
ไม่ได้ขายค่ะ
ไม่ขาย <laughs> หยอกๆนะครับหยอกๆนะครับ ผมรู้ว่าไม่ขายเพราะผมเคยถามมาหลายปีแล้วว่าไม่ขาย อันด้านนี้นะครับคาวาซากินะครับผมมีนีออน AX1 เชีย คาเซ่ครับผม125ส่วน อันนี้ถังแก๊สนี่สายออโต้นะครับผม Honda Automatic รุ่นต่างๆ อันนี้ผมว่าเด็กรุ่นหลังน่าจะเคยเห็นกันบ้างแล้วพวก Air Blade Scoopy Fino อะไรพวกนี้นะครับมีโอนะครับผมนี่ครับมีโอ รุ่นพี่แบงค์วงแคทอันนี้ Honda Beat นะครับผม พี่ครับผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะโลเฮงหมงป่ะ
โลเฮงมง
โลหรือโลเฮงหมงอ๋อโล้วเฮงหมง โล้วเฮงหมงครับพินิจภัณฑ์โล้วเฮงหมงนะครับผมก็ออกเสียงผิดๆถูกๆหลายทีเลย อยู่เมืองไทยมาหลายปีแล้วครับผมจนเขาจะขับออกนอกประเทศอยู่แล้ว อันนี้แหละครับ เทน่า VR แดดนะครับผม ก็จะเป็นรถร่วมสมัยช่วงปี 90 ถึง 2000 นะครับ ครับอีนี้ครับ AX1 นะครับผมตัวเป็นๆนะครับผม เครื่องติดเปล่าไม่แน่ใจ นี่เลย Leo นีออนครับ หรือทักซิโดก็ไม่รู้นี่ก็ Leo ครับผม รัวๆส่วนเจ้านี้ เพื่อนๆดูเอาละกันครับว่ารุ่นอะไร ทางด้านนี้ก็คืออีกฟากหนึ่งนะครับผม
รอแป๊บ
ก็จะมีรถ หลากหลายรุ่นนะครับตามที่ เพื่อนๆเห็นนะครับผม ภาคไม่หวัดไม่ไหวครับมันเยอะจริงๆเจอแล้วครับ ZR ครับคันนี้ อันนี้ Nova S Super ครับ สวยๆทั้งนั้นเลย ถ้าคนที่ชอบและรักรถเก่าพวกนี้นะครับผมเห็นอย่างนี้นี่คือทองคำหรือขุมทรัพย์เลยนะครับผม เห็นแล้วมือมันสั่นนะครับ อย่างเช่น เซอร์พิโก้ครับผม เซอร์พิโก้ขาดชุดสีด้านหน้าไปครับผม ช่องลับครับเพื่อนๆอันนี้ช่องลับนะครับผมพี่เจ้าหน้าที่พามา โอ้ยแม่เจ้าอีกเพียบเลยครับ อีกเพียบเลยนะครับผมใครที่มาเที่ยวทางด้านพิพิธภัณฑ์นะครับผมถ้าเดินดูไม่ทั่วนี่ แล้วจะเสียใจนะครับผม โอ้โหแถวนี้นี่30 คันอยู่ปะเนี่ย นับไม่ถ้วนครับผมละลานตาจริงๆครับ ผมจะถ่ายแบบลูดลูดอย่างนี้ไปเลยนะครับผม ในคลิปนี้มันจะมืดนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้ค่อนข้างเย็นแล้วนะครับผมแล้วไฟก็ไม่ได้เปิดด้วยนะครับผม ซอยนี้น่าจะเป็นรถทางช่วงปี 2000 ซะส่วนใหญ่นะครับผม แต่พวกนี้นะครับผมผ่านไปอีก 10-20 ปีก็เป็นของหายากเดิมอยู่ดีนะครับผมกลายเป็นรถแปลกรถอะไร ก็เป็นยุคๆไปนะครับ เพื่อนๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมพิพิธภัณฑ์รถจักรยานยนต์โล้วเฮงหมงนะครับผม อยู่ตำบลท่าเรืออำเภอท่ามะกานะครับผมจังหวัด กาญจนบุรีนะครับผมบรรยากาศโดยรวมทั้งหมด ก็จะ ประมาณที่เพื่อนๆเห็นผมจะพยายามเก็บบรรยากาศทั้งหมดนะครับผมของทางด้านพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับผมมาฝากเพื่อนๆนะครับผม เผื่อเพื่อนๆท่านใดอาจจะไม่มีโอกาสได้ผ่านมาทางย่านนี้ หรือคนที่มีโอกาสผ่านมาทางย่านนี้ ผมแนะนำให้มาแวะเที่ยวเยี่ยมชมกันนะครับผมมีรถหลากหลายรุ่นเลย ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2อะไรพวกนี้นะครับผมมีหมดครับยันปัจจุบันนี้เลยแล้วกันนะครับผม เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้ผมขอจบการรายงานไว้แต่เพียงเท่านี้อ้อและอย่าลืมที่สำคัญฝากกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lopburi Cagiva Rider อีกนะครับผมจะได้ทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีก แล้วคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนต่อนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ